เขาน่าจะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะนี่ ต้นเล็กๆอยู่นะคะ ยังไม่โตมากนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็คือต้นมะรุมนะคะ เพื่อนๆต้นมะรุม ยอดสูงๆคลิปชมสวนก็จะยาวนิดหนึ่งนะคะ ทุกคน มีดอกไม้เองนะคะ ก็น่าจะมี2 หรือ 3ต้นแต่เขาน่าจะย้ายนิดนะคะ ต้นนี้อลินดารู้จักชื่อนะคะ ก็ต้นยี่โถนะคะ ดอกสีแดงสวยสดใสเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ ก็เห็นเพื่อนๆโพสต์แต่น้อยหน่านะคะ ตอนนี้อลินดาก็เลยมาดูของต้นที่ตัวเองปลูกไว้นะคะ ปลิวไสวตรงนู้นนะคะ ก็มีทางที่ที่เจริญงอกงามโตขึ้นเยอะเลยค่ะ ซื้อมาปลูกต้นเล็กๆปลิวไสวตรงนู้นนะคะ ก็มีทางที่ที่นะคะ แต่ก็ เขาก็แตกขึ้นมาโตสูงขึ้นมาแบบนี้เลย เที่ยวชมสวนยามเย็นคล้ายพืชผักนานาชนิดในสวนนี้เลยนะคะ ชมเพลินๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นมะม่วงกันค่ะทุกคน เลยค่ะในสวนนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรเนาะดอกไม้อะไรก็ ไม่แน่ใจนะคะลินดาก็ลืมชื่อนะคะ ก็เห็นเพื่อนๆโพสต์แต่น้อยหน่านะคะ ตอนนี้อลินดาก็เลยมาดูของต้นที่ตัวเองปลูกไว้นะคะ ต้นผัก เลื้อยกันแบบว่า ยาวๆเลยนะคะ ต้นสวยงามเขาแค่ขุดมาวางไว้นะคะ ก็ ออกหน่อต้นก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ เขาน่าจะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะนี่ เจริญงอกงามโตขึ้นเยอะเลยค่ะ ซื้อมาปลูกต้นเล็กๆ เขาแค่ขุดมาวางไว้นะคะ ก็ ออกหน่อต้นก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็คือต้นมะรุมนะคะ เพื่อนๆต้นมะรุม ยอดสูงๆให้พืชผักนานาชนิดในสวนนี้เลยนะคะ ชมเพลินๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นมะม่วงกันค่ะทุกคน เขาแค่ขุดมาวางไว้นะคะ ก็ ออกหน่อต้นก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ คลิปชมสวนก็จะยาวนิดหนึ่งนะคะทุกคน มีดอกไม้ต้นเขาสวยงามมากค่ะ โตขึ้นเยอะเลยนะคะ น่าจะใกล้ได้กินลูกแล้วนะเองนะคะ ก็น่าจะมี2หรือ3ต้นแต่เขาน่าจะย้ายลมพัดเย็นสบายนะคะ อากาศดีมากค่ะ อากาศยามเย็น นะคะ ก็เห็นเพื่อนๆโพสต์แต่น้อยหน่านะคะ ตอนนี้อลินดาก็เลยมาดูของต้นที่ตัวเองปลูกไว้นะคะ เองนะคะ ก็น่าจะมี2หรือ3ต้นแต่เขาน่าจะย้ายเดี๋ยวเราไปดูต้นมะม่วงกันค่ะทุกคน เลยค่ะในสวนนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรเนาะดอกไม้อะไรก็ ไม่แน่ใจนะคะลินดาก็ลืมชื่อนะคะ ปลิวสวัยตรงนู้นนะคะ ก็มีทางที่ที่ นี่ค่ะต้นมะม่วงที่อลินดาปลูกไว้แต่เขายังที่เขา เพิ่งถมดินไปนะคะด้านนู้นเนาะ ก็จะมีต้นผัก เลื้อยกันแบบว่า ยาวๆเลยนะคะ ต้นสวยงาม ปลิวสวัยตรงนู้นนะคะ ก็มีทางที่ที่ ต้นเล็กๆอยู่นะคะยังไม่โตมากนะคะ ยามเย็นค่ะอลินดาก็มาเที่ยวชมสวนค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นต้นน้อยนาที่อลินดาปลูกน่าจะได้หลายเดือนแล้วเนาะ น่าจะใกล้มีลูกให้กินแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็คือต้นมะรุมนะคะเพื่อนๆต้นมะรุม ยอดสูงๆเขาแค่ขุดมาวางไว้นะคะก็ ออกหน่อต้นก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ บรรยากาศดีลมพัดเย็นสบายนะคะ อากาศดีมากค่ะ อากาศยามเย็น ต้นเขาสวยงามมากค่ะ โตขึ้นเยอะเลยนะคะ น่าจะใกล้ได้กินลูกแล้วนะ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็คือต้นมะรุมนะคะเพื่อนๆ ต้นมะรุม ยอดสูงๆนะคะ แต่ก็ เขาก็แตกขึ้นมาโตสูงขึ้นมาแบบนี้เลย เที่ยวชมสวนยามเย็นค่ะ เขาแค่ขุดมาวางไว้นะคะ ก็ ออกหน่อ ต้นก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็คือต้นมะรุมนะคะเพื่อนๆ ต้นมะรุม ยอดสูงๆ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้อลินดาก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ ต้นมะม่วงที่อลินดาปลูกไว้แต่เขายังนะคะ แต่ก็ เขาก็แตกขึ้นมาโตสูงขึ้นมาแบบนี้เลย เที่ยวชมสวนยามเย็นค่ะ รู้แต่คุณนายตื่นสายก็ ตอนนี้ก็นอนหลับแล้วค่ะทุกคน ดอกไม้นานาชนิด ปลิวไสวตรงนู้นนะคะ ก็มีทางที่ที่ เขาน่าจะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะนี่ นะคะ ก็เห็นเพื่อนๆโพสต์แต่น้อยหน่านะคะ ตอนนี้อลินดาก็เลยมาดูของต้นที่ตัวเองปลูกไว้นะคะ ให้พืชผักนานาชนิดในสวนนี้เลยนะคะ ชมเพลินๆไปเลยนะคะ รู้แต่คุณนายตื่นสายก็ ตอนนี้ก็นอนหลับแล้วค่ะทุกคน ดอกไม้นานาชนิด เขาน่าจะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะนี่ คลิปนี้อลินดาก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ลมพัดเย็นสบายนะคะ อากาศดีมากค่ะ อากาศยามเย็น ต้นเขาสวยงามมากค่ะ โตขึ้นเยอะเลยนะคะ น่าจะใกล้ได้กินลูกแล้วนะนิดนะคะ ต้นนี้อลินดารู้จักชื่อนะคะ ก็ต้นยี่โถนะคะ ดอกสีแดง สวยสดใสเลยค่ะ ที่เขาเพิ่งถมดินไปนะคะ ด้านนู้นเนาะ ก็จะมีต้นพันธุ์เขาน่าจะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะนี่ ลมพัดเย็นสบายนะคะ อากาศดีมากค่ะ อากาศยามเย็น นิดนะคะ ต้นนี้อลินดารู้จักชื่อนะคะ ก็ต้นยี่โถนะคะ ดอกสีแดง สวยสดใสเลยค่ะ ปลิวไสวตรงนู้นนะคะ ก็มีท